Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ประจนภัยนะเปิดเล่นทั้ง iOS Android Computer PC เลยนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากจะโหลดเกมนี้มาเล่นแล้วก็ไปจัดกันได้เลยนะพี่ชัยไนเจลคนรู้เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะฮะท่านผู้ชมนะก็ สำหรับใครที่เล่นแบบแนวเนื้อเรื่องนะท่านผู้ชมนะไม่จำเป็นต้องต่อ VPN นะครับหรือว่าประจนภัยตามปอไม่ต้องต่อ VPN นะแต่วันนี้พี่จะมาเล่นแบบ PVP นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ VPN ก็คือพี่ใช้เนี่ยเป็น VPN UU Booster นะไว้เล่นเกมเซิร์ฟจีนนะท่านผู้ชม ก็พี่รับเติมอยู่นะครับท่านผู้ชมนะมาเติมกันได้ที่เว็บมาเติมกันได้ที่ BIGCOKE NO.1 นะครับเพจ BIGCOKE NO.1 ส่วนใครอยากเติมเกมนี้ไปเติมได้ที่ Richman Shop นะท่านผู้ชมนะรับเติมเกมออนไลน์นะท่านผู้ชมไปเติมกันได้นะจ๊ะมาคนดูเราจะไปเล่นกันเลยนะจ๊ะ หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจู หวานเจี๊ยบพี่ชัยในจู ไป นี่เรียบร้อยอุ้ยโอ้ยโดนเมโลเมโลเมโลเรียบร้อยมาดิ นี่ เอาหน่อยเอาหน่อยสวย เอ้ย สวย นี่ โดนไอเอส เฮ้ย มาดิ อย่าไม่เตะคุณไซโย โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ สวยโอ้โห skill วืดเลยคนดู ปั๊บ นี่ สวย อย่ามีเทคุราไซโย มาเว้ยมาเว้ย
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย
เอ้ย นี่อุ้ย skill แม่งตึงจัด skill แม่งตึง ไปไหนเล่า นางหนู นี่กระแทกเลยครับกระแทกขึ้น เฮ้ยยะ เฉือนแล้วสวย สวย เฮ้ยยะ อ๋อนี่ปาดเลยครับปาดหน้าคลิกปาดหน้าคลิก สวย โอ้ย ไอพวกนี้ เยโดเอาดิ สวย นี่แน่หวานเจี๊ยบครับ เย้ โซ่อุ้ยผมกำลังจะ skill สวนซะหน่อย โซ่นี่แน่ เอาหน่อยเอาหน่อย นี่ ขอ แบม กันไว้ก่อนคนดู
近い開運だな。
สวย เอาเว้ยเอาเว้ย ยา ไปเลยครับคนดู สวย skill แต่ผมยังไม่ได้ลง ulti cutscene นะคนดูนะ
また占いか。
เรียบร้อยเรียบร้อย สวย ลง ulti นี่แน่ เอาเรื่องจะจัด เอาเรื่องจะจัด เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย ยูฮู มาคนดู เดี๋ยวเราไปเล่นในไต่แรงนี่ก่อนนะคนดูนะผมไม่ได้ไต่แรงนานแล้ว เย้ boy very good boy ปึ๊บ อันไหนนะ ไต่แรงไต่แรง อันนี้โอเค เดี๋ยวแรงล่วงเดี๋ยวแรงล่วงคนดู ไปลุย ยังมีเตะคนละใส่อยู่ ตัวมันโหดจริงๆก็มีอยู่นะผมมาเล่นแบบเน้นแบบไต่แรงสักหน่อยแบบ จะได้เก็บ skill นะเอ้ยไม่ได้เก็บไอ้ ไว้แลกเปลี่ยน อูอีอาอูอีอาอูอี ไปลุย แบมนี่เอาดิ โต๊ะ สวยเรียบร้อยเรียบร้อยอีกทีนึงโอ้โห ปึ๊บแบมสวยนี่อะไรเหรอคลื่นแม่เหล็กเหรอคลื่นแม่เหล็กเหรอคลื่นแม่เหล็กเหรอไอ้หนูหืม ว้า ว้า โอ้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  โอ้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  ยังมีพลังบีม นี่พลังบีมมึงเจอพลังเง่าไปหน่อย <laughs> ไป ปิ้ว เฮ้ซ นี่เจ็บเลยไม่ไรน้อง โดดหน่อยละกัน ปวดจัด เย้ อุ้ย อืม อืม อุ้ย เออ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  แปลกนะคนดูผมไม่สามารถกดใช้ skill อันนี้ได้เลย เวอร์จัด นี่สวยครับ อุ้ย นี่เด้สวย สวยอุ้ย เฮ้ยไม่โดน นี่เด้เฮ้ยทำไมสวนกันเมื่อกี้นี้ต่อยโดนนะ damage ขึ้นแต่แบบ skill ไม่ติดงง โอ้โหเวอร์จัดเวอร์จัดไอ้นี่แม่งโคตรเวอร์ นี่สวยครับโห เฮ้ยอืออือ เอาเด้เอาเด้ จะให้ขามันติดพื้นอันโอ้โหแม่งเอ้ยกูกดผิดไอวีน เอ้ยโอ้โหว่าแล้ว แม่งกดผิด โดนเลยคนดู เออ บากะ เฮ้ยนี่โดนครับสวย ว้า คนดูชุดนี้ผมน่าจะไม่รอดเอ้ยรอดอยู่ โอ้ยเผลอไปโดนมันพอดีเลยกูจะรู้ว่า แม่งโดนคว้าโดนบิ๊กมัมขาคว้า เฮ้ยจ๋า สวย สวย โทษทีนะครับตะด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 ะตะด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 ะ แรด สวยอือ อือ เฮ้ยตะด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 ะโดนโดนโดน เออ นี่แน่ ฮ่าฮ่า เอาดิ ยามีเตะคุดาไซโยยังมีซันจิเรสูตรอยู่ โทษทีครับพี่ หัว ปับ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 เรียบร้อย อะไรหรอ แต่ เอ้ย นี่แหละเรียบร้อย สวยสวย เออเออ โป๊ะป๊าโป๊ะป๊าโป๊ะป๊า อือ นี่ แต่ งงอะดิ เออฮ่าฮ่า แพ้แน่แกน่ะเออเจอสัจจิเลสุก็ไปปิ้ว ใส่แหลงตึงๆนี่ เออยาเมเตคุดาไซยุ เอ้ย นี่เรียบร้อยโอ้โห เออ เอาไปเรียบร้อยดิครับอย่างนั้นน่ะ นี่เป็นไงล่ะตายห่ากะ โอ้เป็นผมงุนงิดตายห่าเลยอะไรวะกูได้มันตั้งสองตัวเป็นไงน่ะโอ้ยแรงมันต่างกันด้วยแหละพี่แบบแรงต่ำกว่าพี่ยังชนะเลยโอ้ ไม่ไหวเลยครับน้อง ไก่กาอาราลีจัดเลย หวานเจี๊ยบเลยฮะ เย้โอ้โหแรงมาแล้วหนึ่งลุยกันต่อ แรงขึ้นแล้วเว้ย ยามีเต้ ยามีเต้คูดาไซยู ไปเว้ย กดดีครับนาทีนี้ บอทหรือเปล่าวะ ไม่รู้ดิมันไม่มีไอ้นั่นขึ้นอ่ะไม่มี อะไรขึ้นเลย น่าจะบอทนะ สวยอย่างนี้ก็เก็บแรงชิวดิ นี่ สวยเคาน์เตอร์ทันเรียบร้อยดิ มาดิ นี่ โบ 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 โอ้ โคตรหวาน หวานเจี๊ยบเลยกูทั้งวันเลยอย่างนี้ <laughs> หนวดขาวตอนหนุ่มโคตรโหดตอนหนุ่มตอนหนุ่มคืออะไรตอนหนุ่มพูดอย่างนี้ เย้ อื้อเสือ อื้อเสือสวย เฮ้ยโอ้โห นี่ โป๊ะปะนี่ นี่ นี่นี่เอาดิ อูอีอาอูอีอาสวยนี่แน่อะ โดนดิ อ้าววืดเฉย โอ้ย โบโบ โบ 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 โบเรียบร้อยเจอกระทุ้ง อูอีอานี่แน่ นี่แน่ ไอ้สโลคือเรียบร้อยคนดูเฟซบุ๊กแฟก โดนนี่ นี่ ลากยาวๆลากยาวๆคนดูสวยหวานเจี๊ยบ
そうやって人を見かけで判断するな。
อุ้ย สวยชัวเรียบร้อย
襟をつけようぜ。束になってかかりゃ
อุ้ยไปซาแกน่ะ
俺を倒せると思ってやがる。
วงยังวิว ฮ่า เอาง่าวไปกิน ง่าวที่ไม่ได้แปลว่าโง่ ยามิโร ยามิเตะคุดาไซโย เอาหน่อยเอาหน่อยคนดูโหดอยู่นะเนี่ย โหดอยู่โหดอยู่ใช้ได้เลยแหละ โอ้พี่โคกไต่แรงกับชนะรัวๆเลยนี่ว่าโอ้ตัวจี๊ดระดับจี๊ดระดับโจ๊ก หวานเจี๊ยบ ไปลุยกันต่อหลอกกันตุย อูอีอาอูอีอาอูอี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  อูอีอีอาอูอีอีอาอูอาอาอาอูอาอูอา ไปลุย ยาฮู โลกาโตโลกาโตโลกาโตอีดอมันตายโจดีปั๊บเป่านัดจีน้ำปะปัวเด็กกาดิเฮ้ย ไปเว้ย Come on bro พร้อมโดดครับพร้อมโดด ตาเสียพร้อมเกิดผมก็อยากเปิดเหมือนกัน
おっとっと。
ตาเสียพร้อมเกิดผมก็อยากเปิดเหมือนกันโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ไอ้นี่บอสไหมนี่ปิง80นี่มันน่าใช่บอส สวย นี่นี่ สวย นี่ อ๋อ โดนอยู่โดนอยู่
おっと。
แบมแบม แบมสวย
やるじゃないの。
ไอ้นี่คนนี่หว่าคนดูทำไมมันปิงต่ำจังว่าเท่ากันเลยวะเนี่ย
どいてくれるか。おっとっと。
นี่ เฮ้ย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 
やるじゃね。
นี่ นี่ นี่สวย หวดเลยดิ ไม่ใช่คนนะนี่คนดูแต่มันเป็นบอทที่โหดขึ้นนี่มาบอทอัปเกรด <laughs> บอทเวอร์ชันอัปเกรด นี่อุ้ย อุ้ย นี่แน่บอทเวอร์ชันอัปเกรดเหรอมึงอ่ะ อุตส่าห์ตั้งโล่ อุตส่าห์ตั้งโล่แต่โง่ซะก่อน นี่เอาไปดิ นี่เอาไปสิอุ้ย โดน
た者はいない。
โอ้ย โอ้ยโหลูฟี่สนิกแมน โหนะคนดูผมบอกเลย อย่าดูถูกมันนะลูฟี่สนิกแมนเนี่ยเผลอไม่ได้เลยแหละ นี่สวย สวยมึงโดนอย่างเงี้ย นี่เอาไปกิน รัง เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย อู้ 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 อู้อู้ อู้อ้าว สวยอุ้ยอย่า โป๊ะปะโป๊ะสวย เฮ้ย มันบอทหรือมันคนวะคนดูผมชักงง โอ้โห นี่ไงท่าที่คาตาคุริแบบหาย อ๋อ โหจบแล้วคนดูอย่างนี้งูไปหน่อย